ตา
จินตนาการตามใช่ไหม
ไม่ตอนช่วงเจ้าหญิงเจ้าชาย Bright ไม่ชอบ
โอ้สวัสดีครับ
Bright ชอบตอนนี้นี่
มันแสบตาไง มัน
เสียดายตอนชมไอ้เนี่ยตอนโครงการช่องเจ็ดอะถ่ายคลิปแล้วมันค้างเลย เสียดายมากเลย
Thank you teacher.
Sit down please.
ขอท่าหน่อย
เออขอท่าหน่อยได้ไหม เป็นนั่งแหวกหญ้าอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวต้นไม้
ตายแล้ว
เยอะจัดอะ
นั่ง เนี่ยใบนี้
นั่งปลูกต้นไม้นั่งปลูกต้นไม้
เป็นใบยากินได้ ควันก๊อกอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่วันงอกไม่ใช่วันงอก
ไปเร็วๆดูเป็นคนรักธรรมชาติหน่อย
อ๋อใช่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 วันงอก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 
ไปแล้วธรรมชาติ แล้วธรรมชาติ
ฉันว่าการเหมือนจะ
ห
เหมือนจะเด็ดใบกินมากกว่านะ
เดี๋ยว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 
เข้ามาใกล้ๆแล้ว
น้า ทำหน้ามันดูสร้างภาพ
ตัวยา
แหม
อืมยอดอ่อนเลย
เดี๋ยวนะขออนุญาต
แล้วธรรมชาติ
ใบอย่างนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
ยอดอ่อนใบชา
อยู่ตรงกระถางใบนี่เลยว่าว่านหางอ่ะ
ไบร์ทก้มใหม่ดิ Bright ก้มใหม่ดิ
เด็ดใบ
เงยหน้าขึ้นมานิดนึงทำว่าเอาไว้จะชมใบอื่นด้วยไง
เกินละเกินละ
อ่าอ่า
เกินละ
จะชมใบอื่นด้วย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาอย่างนี้ดีกว่าใบเหยียบตรงเนี้ยแล้วก็ปีนเนี่ยมองเนี่ยเหมือนถ้ามองอ่ะ ถ้ามองอ่ะเวิร์ก
อันนี้สร้างภาพไม่ดี
ไอ้ตรงนี้แม่กามันออกมาไม่
ซ้ำอ่ะ
ทำจริงด้วยพี่โชค
สวยเลยนะจะดำกระจ่าง
ทำจริงเหรอ
ทำจริงด้วย
มันคือต้นอะไรอ่ะ
ทำมอง
วันก๊อก
วันงอกวันงอก
วันก๊อก
วันงอก
ใบนี่ไงถือพลั่วเลยเนี่ยมีพลั่วปักอยู่ พรวนดินเลย เอาจริงเว้ยเอาจริง
พี่
ปอ
คนดีคนดี
เฮ้ยมาแสงมืด ไม่จะ ส่งให้พี่น้อย
จะมืดไปหน่อยว่ะไบร์ท
หันมา
ไบร์ทจะมาทางนี้
มันต้องทำไงวะ
ธรรมชาติ
ทำไม่เป็น
ไม่สร้างภาพจริงอ่ะดูดิ
ไบร์ทหันหน้าหันหน้ามา
นะ
มืดมันมืดนะพี่
ขยับมา
มืด
โชค
นี่ขยับมานี่
ต้องหันมาทางนี้
เออใบต้องหันทางนี้
ไว้ มาขี่จักรยานป้าหน่อย
กิจกรรม activity เยอะมาก
ป้ามีเอาไม่เคยเลยไม่เคยเลย เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย
ทำดีเพื่อสังคมกันนะครับ
มาสู้ชีวิตมาสู้ชีวิตซาเล้งหน่อย
เอาพวกออกมาเยอะๆเด็กอย่าอยู่ใต้ต้นไม้เออมันไม่เห็นพวก
ยังไงได้มั้ย
เริ่มสงสารใบแล้ว
เจอหนอนยัง
ตอนนี้ฝังเสร็จแล้ว
ฝังอะไรวะ
พี่ใบปลูกต้นไม้
เราเรียกว่าปลูกหรือเปล่ากบดินหรือเปล่าฝัง
ช่วงนี้อากาศมันร้อนต้องช่วยกันปลูกต้นไม้
ใช่ครับ
ใบรักโลก
ครับ
คู่กันหนึ่ง
รักโลกไงไม่ใช่รักโลกเดี๋ยวหา
คู่แข่งเกิด
อ่ะพี่ไบร์ทขี่จักรยานมั่งเร็ว
ก็ไบ บอกแล้วไงไปงานนั้นมาเดียว
กันละล้านเนี่ยมา
ไบร์ทแต่งร้องเพลงหน่อยไบร์ทพี่วีหน่อย
คันละล้าน ที่จักรยานสำล้อป้าหน่อยแล้ว
พี่วี